พาลูกสาวไปเที่ยวช็อกโกแลตวิลล์กันค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้เขาก็จัดธีมคริสต์มาสนะคะ เตรียมต้อนรับปีใหม่กันแล้วจ้าดิฉันเนี่ยก็ชอบเทศกาลปีใหม่มากน้องนันนี้อยากมาก็จัดไปค่ะเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราก็ว่าเรามาเร็วแล้วนะ แต่ว่าคนเยอะมากแกแทบจะไม่มีที่จอดรถแล้วจ้าเธอจ้าเธอจ้านี่ถ้าฉันมาช้าอีกสิบนาทีคือไม่มีที่จอดแล้วนะแกเออมันน่าเหลือเชื่อจริงๆเนอะก็อย่างที่ว่าแหละแกร้านเขาสวยอะเนอะก็ว่าไปนี่ฉันไม่เคยมาเลยนะครั้งแรกในซีรีส์ก็เลยทีเดียวจ้าดูสิอลังการงานสร้างนะคะร้านใหญ่โตมโหรีแค่เดินไปที่โต๊ะกูก็เหนื่อยชิบหายแล้วคือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ เราก็กะจะจองนะ แต่ว่ามันจองไม่ได้อะก็เลยแบบว่าเข้ามาเลยนะแก แล้วฉันเนี่ยก็ได้โต๊ะแบบท้ายๆตรงนู้นเลยอะก็คือจริงๆอยากได้โต๊ะแถวสะพานเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีพวกหมีพวกมัดคอตมาเต้นใช่ป่ะดูในคลิปอะที่มันเต้นโยกๆอะแกเออฉันก็อยากดูไงแต่ว่าด้วยที่ฉันก็มาเกือบห้าโมงแล้วแกโต๊ะมันก็แบบว่าไม่มีแล้วเนอะก็ไม่เป็นไรค่ะ ดีกว่านั่งกินกับพื้นแล้วกันนะคะ ระหว่างนี้ก็เดินถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะแกฉันว่ากลางคืนน่าจะสวยกว่านี้เดี๋ยวฉันจะอยู่กินยันร้านปิดเลยเพื่อจะถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้แกดูกระเชื่อมาระหว่างที่พากไปเนี่ยมาร์กฉันก็ไหลเข้าปากแล้วเพราะฉันมาร์กหน้าค่ะโอ้ยช่วงนี้รักสวยรักงามแล้วก็รักขโมยเงินผัวด้วยนะคะ อย่างที่เห็นแล้วช่วงนี้ก็ ไอ เอฟ กินคลีนกินวิตามินผิวโบกครีมมาร์กหน้าขัดผิวโอ้ยทินเม้นผม อยากจะสวยต้อนรับปีใหม่นะคะ อยากจะเป็นแบบว่าเมียใหม่ให้ผัวดีใจเล่นนะจ๊ะอ่ะพี่ก็พามานะคะแล้วก็เดินคุยกับผัวกูเหมือนสนิทกันมาร้อยปีนะคะอ่ะเดินไปค่ะระหว่างทางนะคะ โอ้โหอีห่ากูเดินไปสิบไร่เลยมั้งเนี่ยกว่าจะไปถึงโต๊ะเนี่ยนะคะ เหนื่อยมากผ่านไปเจ็ดวันแล้วก็ยังไม่มีโต๊ะเลยนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะอยู่หน้าห้องน้ำเลยมั้งโต๊ะกูเนี่ยแล้วก็ข้ามสะพานอันที่ร้อยหนึ่งนะคะสะพานอ่ะเดินไปค่ะน้องนี่ก็ใส่เสื้อสีขาวพราวเสน่ห์นะคะ นี่ค่ะแล้วฉันก็ได้โต๊ะแถวๆนี้แหละก็คือสุดล่าฟ้าเขียวก็เลยทีเดียวจะเธอจะเธอจ๋าถ่ายติดใครขอโทษด้วยนะคะ พยายามจะเลี่ยงนะแต่เลี่ยงไม่ได้จริงเพราะคนเยอะมากเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะฉันก็ได้โต๊ะตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นมุมที่ว่างนี่ค่ะ แล้วก็จะมีโชว์การแสดงค่ะอยากจะไปเต้นเหลือเกินโอ้โหก็เต้นมันเสด็จสะเดาเลยเออสาวบางโพนั่นโกจริงๆเฮ้ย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 ยิ้มมีเสน่ห์เท่เกินงามเพียงยิ้มได้มาเทียบเทียบสาวบางโพจะดึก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 เออเหนื่อยป่ะอีห่าเอ้ยกูร้องเหนื่อยแล้วแต่ว่าอีมัดคอดยังเต้นไม่หยุดเลยตอนนี้จริงๆเต้นนานมากเลยนะแต่ถ่ายไม่หวัดไม่ไหวแล้วค่ะแล้วมันก็จะกระโดดน้ำลงอย่างนี้ด้วยนะแก สุดยอดไปเลยจ้ะและนี่ก็คือเมนูที่เราสั่งนะคะ มียำปลาหมึกนะคะ ขนมปังอะไรสักอย่างแล้วก็ผัดผักนะคะ และนี่ก็คือพิซซ่านะคะหน้าชีสของน้องนาโนค่ะ ตามด้วยซุปเห็ดนะคะของอีพ่อนะคะอุ้ยฝรั่งไม่ไหวแล้วนะเนอะและนี่ก็ค่ะเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายนะคะของน้องนานินาโนนะคะแล้วน้องนาโนก็บอกแม่หนูกินเลยนะชีสยืดมากนะคะยืดตั้งแต่อยุธยาไปเชียงใหม่ค่ะอร่อยไหมลูกลูกบอกอืมอร่อยค่ะหนูหิวด้วยแหละแล้วคุณพ่อกับน้องนานีก็มาแล้วพอเขาไปเดินเก็บบรรยากาศนะคะทุกคนจ๋าโอ้น้องนานีเขาชอบมากเลยอะไรแบบนี้นะคะซ้อมไว้ลูกเพราะว่าเดี๋ยวธันวาช่วงคริสต์มาสเนี่ยแม่จะพาลูกสาวไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้เดี๋ยวฉันจะทำวิกแบบว่าทำวิกอะไรอีจอยทำ vlog <laughs> ทำวิกกูจะเปิดร้านขายวิกทำ vlog ให้แกดูฉ่ำๆประหนึ่งขี่คอฉันไปเที่ยวโดยไม่เสียค่าเครื่องบินที่พักนึกออกปะจะถ่ายแม่งแต่ลืมตามานะคะ ยันหลับตาลงไปได้ยังไงกันเลยทีเดียวจ้าเธอ แล้วนี่ก็กุ้งค่ะโอ้ไหน ไอ เอฟ มาอีจอยอ้าววันนี้ออกมาข้างนอกก็จัดเต็มไปสิแต่ฉันไม่กินแป้งนะแกแล้วมัดคอร์ดก็น่ารัก entertain สุดฤทธิ์นะคะก็มานั่งถ่ายรูปถ่ายคลิปกับฉันดูสิน่ารักเนอะดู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 โอ้ยโอ้เขาทำงานกันเต็มที่นะเอออันนี้จับมือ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 โอ้โอ้โอ้ <laughs> กูก็ยิ้มจนฟันเหลืองเลยนะคะอู้ฉันก็ชอบมัดคอตด้วยเพราะว่าปกติชอบน้องหมีเนยเตยหอมอยู่แล้วนะคะอ่าโอ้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 จ้าล่ำลาโอ้ยดีใจดีใจหัวล้อหัวล้อ bye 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 เอออ่าอ่าอืมกว่าจะล่ำลากันเสร็จอ่ะมาอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะพี่หนูนะคะพี่หนูมีฟันอยู่สองซี่นะคะเพราะที่เหลือปวดฟันก็เลยถอนทิ้งนะคะอ่ะนั่งถ่ายรูปอ่ะกูนี่คือจุดเช็คอินชัดๆเลยนะคะอ่ะถ่ายรูปโบกมือส่งจุ๊บนะคะเออยิ้มค่ะยิ้มค่ะอ่านี่นะคะยิ้มจนแบบว่าโบท็อกกูตึงไปหมดแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคนนะคะเราก็กินเหลือค่ะหอบกลับไปกินต่อที่บ้านค่ะ <laughs> มื้อนี้โดนไปเกือบ สามพัน ค่ะทุกคนนะคะอ่ะแล้วก็นี่ค่ะเก็บบรรยากาศนะคะยามค่ำคืนทุกคนได้ชมกันสวยเนอะกลางคืนสวยมากแต่แนะนำให้มาเร็วๆนะแกขนาดฉันมาเกือบห้าโมงอ่ะคือคนก็แน่นแล้วอะโต๊ะก็คือจะเต็มอยู่แล้วอะแกก็คือไปนั่งหลังๆอย่างที่แกเห็นแต่เขาก็มีโชว์ทุกๆแบบสิบนาทีเลยนะแกเดี๋ยวมีปล่อยหิมะลงมาด้วยนู่นนี่นั่นแล้วก็มีโชว์การแสดงเต้น entertain สุดฤทธิ์มาสคอตเขาก็จะเดินตามโต๊ะถ่ายรูปกับเด็กๆมาช่วงนี้สวยนะแกเพราะว่าเขาจัดธีมคริสต์มาสปีใหม่แล้วดูสิอลังการงานสร้างจริงๆเยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่าพยายามเก็บบรรยากาศที่ไม่มีคนให้แกดูไงมันยากเหลือเกินฉันต้องยืนรอนานมากนะคะกว่าจะไม่มีคนเนี่ยแกมันก็เก็บได้ประมาณนี้ทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วค่ะทุกคนเออสวยเนอะนี่เลยค่ะนะรอเลยปีนี้ว่าฉันจะแต่งบ้านใช่ไหมเออหลายคนก็แบบรอคลิปแต่งบ้านอย่าคาดหวังปีนี้เนี่ยจะไม่ได้แต่งอะไรเยอะค่ะแค่ต้นสนต้นเดียวคือต้นคริสต์มาสต้นเดียวแค่นั้นนะไฟเฟิร์นไม่ติดหาอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่าช่วงธันวาไม่อยู่ค่ะไปเที่ยวฉ่ำเลยไปทั้งเชียงใหม่ไปทั้งเซี่ยงไฮ้แต่ว่าปีนี้จะไปแต่งที่บ้านสวนชวนฝันแล้วแกก็ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะที่ทุกคนตั้งตารอไว้นะคะว่าปีนี้แม่จอยจะจัดเต็มอลังการขนาดไหนในการแต่งบ้านถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนั่นเองเพราะว่าปีที่แล้วกูจัดหนักจัดเต็มมากจนคนคาดหวังเหลือเกินว่าปีนี้กูต้องอลังการกว่าปีที่แล้วบอกเลยว่า ต้นคริสต์มาสต้นเดียวเท่านั้นปีนี้เพราะเหนื่อยเก็บค่ะอุ้ยบรรยากาศสวยเนอะเห็นน้ำไม่อยากจะลากไก่ลงไปแดกเหลือเกินนะคะแต่กลัวขึ้นไม่ได้นะคะทุกคนดูสิสวยเนอะเขาลงทุนมากเลยนะคะเอออ่ะก็พาลูกเด็กเล็กแดงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายโคตรเหง้าสักหลาดนะคะมากินข้าวกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้แล้วกันนะคะเด็กๆก็น่าจะชอบแหละผู้ใหญ่ก็น่าจะ happy นะคะทุกคนเพราะว่าลูกสาวจอยก็ happy เดินถ่ายรูปถ่ายคลิปมันฉ่ำเหมือนกันนะแต่ฉันไม่ลุกไปไหนเลยค่ะเพราะว่านั่งเฝ้าอาหารค่ะมันต้องอยู่คนนึงเนอะเฝ้าโต๊ะนะคะฉันก็เลยให้ลูกผัวเนี่ยมาเดินถ่ายบรรยากาศให้นะคะอีกเครื่องนึงแหละแกนี่ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะพยายามจะเลี่ยงคนนะแต่ว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆอะทุกคนอุ้ยนี่เจอน้องนกด้วยนะคะชื่อก้อยกับกิฟต์พนั่งคุยกันอยู่ริมบึงนะคะนี่สวยเนอะอยากจะเอาไปไว้บ้านสวนเหลือเกินอยากเลี้ยงที่บ้านสวนว่าแต่กลัวแม่งหลุดไปป่าอ้อยแน่ๆเลยเพราะบ้านสวนฉันเนี่ยมันเป็นรั้วคาร์บอยอะมันต้องออกไปแน่เลยแกว่าป่ะเนาะแล้วเมื่อไหร่กูจะถึงรถอะที่นี่กี่ไร่บอกกูด้วยนะคะใหญ่ชิบหายเลยเอาจริงนะตอนเดินเข้าไปก็เหนื่อยเดินออกมาก็คือย่อยแล้วค่ะกว่าจะถึงรถเพราะว่าอลังการแล้วก็ใหญ่จริงๆค่ะสมคำล่ำลือนะคะโอ้โหอยากจะมานานแล้วแต่ก็ไม่ได้มาเพราะไกลบ้านเหลือเกินบ้านอยู่ปิ่นเกล้านะคะเออใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงเลยกว่าจะถึงเพราะรถติดชิบหายไวป่วงเลยค่ะแต่ว่าลูกสาวอยากมาก็อ่าแม่อย่างเราก็ต้องนะคะพามาสิคะอิ่มหมีพี่มันแล้วนะคะก็เดินทางกลับบ้านแต่กูก็ยังไม่ถึงรถสักทีนะคะอืมเชื่อยังว่าใหญ่จริงๆค่ะนี่คือถ่ายไม่หมดนะถ้าเก็บหมดก็คือน่าจะถึงบ้านพรุ่งนี้เช้านั่นเองนะจ๊ะอันนี้มาถึงหน้าร้านแล้วแกโอเคเดินออกจากร้านเลยแล้วกันนะคะแล้วก็เดินทางกลับไปที่รถค่ะเราก็ได้จอดรถอยู่หน้าร้านตรงนี้เลยเพราะว่าตอนฉันมาน่าจะเหลือที่จอดอยู่สองคันแค่นั้นนะคะ เต็มค่ะ รีบมาแล้วกันเนอะโอเคค่ะ ก็จบเพียงแค่นี้ใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะบ๊ายบายนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนรอดูเลย